สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเร่งด่วนอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันลุ้นระทึกนะครับ เป็นวันที่ตื่นเต้นนะ วันนี้ ผมได้ยินโทรศัพท์จากทาง บ้านพ่อชัยนะครับก็ วัวเขากำลังคลอดนะครับผมก็จะไป ถ่ายนะครับไปลุ้นเขาด้วยครับว่า คลอดออกมาจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับแป๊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 บรถมาครับ บ้านนอกครับฝุ่นเยอะหน่อย เวลานี้ก็ยามเย็นนะครับยามเย็นนะ บรรยากาศยามเย็นก็ดูดีครับแต่หนาวหน่อยนะครับ มาขี่รถไปครับ ตอนโทรมาเขาบอกว่า ถุงน้ำนะครับแตกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะไปทันหรือเปล่าครับ ถ้าว่าไปทันก็คงจะได้ลงคลิปนี้ครับ ถ้าว่าไปไม่ทันก็ ไม่ได้ลงครับ ติดตามไปด้วยกันนะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพ่อชัยเลยครับไป ผมขี่รถก่อนแป๊บนึง ครับตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านพ่อชัยแล้วครับนี่ครับลุ้นแล้วครับ นี่วัวตัวนี้นะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะพ่อชัย ตัวนี้ชื่ออะไรวัวตัวเนี้ย ฮะ โนรีผีบ้าบ่ ตั้งแต่ ฮะ ตั้งแต่ถ่ายมาไม่มีชื่อนี้เลยพ่อชัยก็มั่วไป นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ถ้าจะออกอีกยากครับยังไม่นอนเลยนะ เร่งขี่รถมาเลย แต่ว่าถุงน้ำดีแตกหมดแล้วนะครับ เขาเรียกอะไรถุงน้ำดีไหมห้อยๆอยู่ ถุงน้ำเยี่ยวป่ะ ถุงน้ำเลี้ยงป่ะ แตกแล้วนะครับห้อยๆเนี่ยครับ ก็ใกล้จะคลอดแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราก็เฝ้าไปนะครับว่าจะคลอดตอนไหนครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ แต่ทางเป็นไปได้ ตัวผู้หรือตัวเมีย
แม่
ฮะ เถิก ทำไมถึงว่าเถิก
แม่
ฮะ อ่ะนี่ครับ ลูกชายเขา ว่า เมียเขาอยากได้ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
เมีย อ้าวลุงเล่นตึกให้ไป เอาปะ
เอาแม่
จักบา
เอา
สองคนน้อย
กินกันแม่วันอื่นแม่เห็นงานแม่
อ่ะ
เอา
พรุ่งนี้ได้
เอาเบียร์คนละขวด
เออ
เอา
ไปเถิกให้
เบียร์คนละขวด
นะครับ
เลิกงานกิน
ความคิดเห็นไม่ตรงกันครับการพนันเริ่มเกิดขึ้นครับ
เอาเลิกงานกันกินกันแม่
นู่นครับเจ้าของเขาครับตัดหญ้าให้ครับ แต่คนลุ้นระทึกก็อยู่นี่ครับ
ออกเด้อเหลืองเด้อ
ดูนะครับ
มานั่งขอที่หนาว
นี่ครับ นะครับลุ้นระทึก ไปเดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะได้อยู่ถ่ายไหมครับเพราะว่าผมมีธุระไปต่อนะครับ
แต่ว่าตัวผู้
เฮ้ยว่าตัวผู้เห็นไหม
ตัวผู้
ผมว่าผู้ด้วยแต่เจ้าของว่าแม่เจ้าของรุ่นแม่อย่างเดียว
แม่
<laughs>
เสื้อคอยดี
แต่ว่าแม่นั่นแม่มัน
แม่มัน
ลูกมันละแม่
ลูกมันน่ะเด้อ
เออ นุ่มหนาจ้างแบกหนากับนุ่มหลังจ้างออกข้างหลังหนึ่งเออจังว่าอีกอย่างหนึ่งอยู่
เห็นไหมการพนัน ไม่เข้าใครออกใครครับ
แม่โอ้ยอย่าไปพอเนี่ย
นอนลงนอนไว้ มันนั่นมันโดนมันจังหาวมาเท่านึงเนี่ยถ้าตัวแม่น่ะมันจะจัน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 
กระเป๋าข่อยก็นักกว่าแห้ง
นอนลงนอนลงไว้
แน่ แม่
นอนลงหรือนอนลง ไว้มากก็นอนหวยลงไว้ โอ้ยมันเด็กของเราเนาะ
ลุ้นยิ่งกว่าลูกตัวเองออกอีกนะ
ลูกเจ้าของออกมันอยู่ในหมออันนี้มันออกเองว่า
ว่า
บ่มีหมอ มีแต่หมอปัจจุบัน
นี่นะครับพ่อชัยครับ เห็นวัวจะคลอดไม่ได้ครับไปตัดหญ้ามาครับดูครับ ประเคนให้อย่างดีครับ พื้นแล้ว ไป เล่นหญ้าอ่อนเลยครับหญ้าหวานอิสราเอลครับ ประเคนให้แล้วครับ
เยี่ยมอยู่กลางหน้าเอ้ย
อย่าไปยืนเฝ้ายืนก็อย่าเซไปเซมาดิยืนตื้อๆเนี่ย <laughs> ฮะ เธอก่อน อ้าวบากซักมึงซื้อมาจ่ายเลย ถ้าจ่าย
สามอันนี้เด้สามพยาน
ถามมายายล่ะบักซัก บักซักถ้ามึงจ่ายตอนนี้มอบตัวเอาขวดน้อยหนึ่งเอา
แน่
ถ้าไม่เอาตัวแม่ของเสียคนนี้
แม่ว่าจะกินยาคนอยู่มื้อนึง
เสียขวดไงบ่มีน้ำ
<laughs> ให้แต่ขวดป่ะ
เออให้แต่ขวด
ยาคักๆดูแลมัน
นะครับคนลุ้นครับนู่นครับ
อีตะวันสายนี่มัน
แม่จอมครับ
ตะวันสาย ตัวนี้ตะวันสายนี่ก็แมวมันไม่หนุกไป ตัวเล็กๆน้อยๆไปก็ได้ ของไฟวัดของ 300,000โอ้ย
เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับ หวังว่าคงไม่มืดนะครับ
พวกเรา
300,000ข่อยเบิ่งแล้วมันคืออยู่300,000
350,000 คุ้มเขาได้มันสื่อของบามันเป็นบาสินเนาะ
แดงงามดีอยู่แต่มันสูง
อู้ใหญ่แห้ง
มันเพิ่งซ้ำมีลุงเก่าพุ่นหุ่นมัน
สูง อู้ใหญ่350,000
เอาความสูงมันแหม่
วันนี้ อีกตัวหนึ่งว่า14 เดือนแต่ว่าเราห้อง240,000ใหญ่ แต่อีตะวันสายก็สิมีใหญ่อยู่ตัวก็บ่ถึงเขา แต่ว่าอีหลินนี่ได้งาม ชีวิตเด้อเขามา
ใกล้มืดแล้วนะครับเดี๋ยวเรารับชมไปเรื่อยๆนะครับ ลุ้นระทึกครับ
ไปเฮ็ดงานให้ติดคลิป <laughs> สิหนีเถอะ
เอาคลิปให้ได้โทรศัพท์เหมือนได้สิใช้คลิปให้
นี่ครับตอนนี้ก็เช้านะครับเมื่อคืนนี้ถ่ายไม่ได้ครับมองไม่เห็นเลยครับมืดครับ ตอนนี้ก็ คลอดแล้วนะครับ นี่ครับต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ ลูกหลานพ่อชัยครับนี่ เอ๊ะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย คืออยู่ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เดี๋ยวผมดูให้ครับแป๊บนึงครับ เฮ้ยวะ ตัวเมียตัวมีนมเนี่ย ตัวเมียครับตัวเมียตัวเมีย ดูหางก่อน ใช่ครับตัวเมียเลยครับ ยืนแล้วได้ครับยืนได้แล้วครับยืนได้แล้ว นี่แม่มันครับแม่มันครับ นี่แม่ครับ แม่นมใหญ่มากเลยอ่ะ นมใหญ่มากครับยืนได้แล้วครับนี่ยืนได้แล้วครับกำลังแข็งครับ บรรยากาศยามเช้าครับถ่ายตอนเช้าครับ เมื่อคืนถ่ายไม่ได้เลยครับถ่ายตอนคลอดไม่ได้เลย นี่ก็ลูกวัวเหมือนกันนะครับนี่ 4-5 เดือน ประมาณนี้ครับผมไม่แน่ใจตัวนี้ 4-5 เดือน ของ CY ครับ ตัวนี้ ตัวเมียเหมือนกันครับบ้านนี้หมานแต่ตัวเมียครับ บ้านหมานครับบ้านพ่อชัยนะครับ ขาอ่อนแรงอยู่ครับตอนนี้ ครับผมส่วนคลิปนี้นะครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับวัวตัวเมียด้วยครับตัวหมานครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณที่ยังรับชมกันอยู่นะครับผม ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย